สวัสดีครับนะครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับช่างท๊อปแขนกลนะครับ เช่นเคยนะฮะผมจะมีอาการของโทรศัพท์แปลกๆนะครับ อาการเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะฮะกับ iPhone X นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะฮะ หลังจากตรวจเช็คแล้วนะครับ ผมก็ได้เห็นว่าแพเซนเซอร์ด้านบนเนี่ยมันมีอาการช็อตนะครับ หรืออาจจะโดนน้ำมา เราก็จะทำการยกมันออกมา แล้วก็บอลขากลับวางกลับเข้าไปใหม่ แต่ขั้นตอนนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่ช่างนะครับ ห้ามทำเด็ดขาดนะฮะ เพราะถ้าแพเสียหรือตัว IC เสียเนี่ย จะทำให้ไม่สามารถที่จะสแกนหน้าได้เลยนะครับ ก็จะทำการบอลขาแบบนี้นะฮะ และจะวางกลับเข้าไปใหม่ การทำงานนะครับ ต้องใช้ความชำนาญนะฮะ ไม่สามารถที่บุคคลธรรมดาจะทำได้ทั่วๆไปนะฮะ ผมต้องเตือนไว้ก่อนนะครับ อันตรายมากนะฮะ เราจะวางกลับเข้าไปด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วความชำนาญของช่างอย่างที่ผมบอกนะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ แพเซนเซอร์นี้นะครับ การทำงานของมันคือเวลาที่เราโทรนะครับ หรือเอามาแนบกับหู มันจะดับนะครับ พอเราออกห่างจากหู มันก็จะติดกลับมาขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้แหละครับที่มันมีการช็อต arc นะครับ หลังจากที่เราทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประกอบเข้าไปนะครับ ให้เรียบร้อยนะฮะโดยการขันน็อตแล้วก็ประกอบซิงค์ทุกตัวที่มีอยู่นะครับ ติดวอยประกันให้เรียบร้อยด้วยนะฮะ อย่าลืมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เครื่องก็จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะ เห็นไหมครับ ลองเปิดเครื่อง test ดูอีกครั้ง ก็จะเห็นว่า iPhone X นะครับ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมอีกแล้วนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ งานซ่อมหรือสอบถามงานซ่อม คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้าต่อไปนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับผม